สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็จะพาแม่ย่าและหลานๆไปหาอาหารกินช่วงเย็นๆจ้ะก็จะไปตลาดไนท์ในปากช่องนี่แหละจ้ะนะ ก็จะพากันเดินไปเรื่อยๆ แวะเห็นอะไรก็จะถ่ายมาให้ดู อันนี้ก็ข้าวเหนียวมูนมะม่วงนะเพื่อนๆนะ จอยก็บอกย่าจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนสังขยา จอยก็อธิบายให้ย่าฟังเนาะว่าอันนี้เธอเคยกินแล้ว อันไหนเธอยังไม่เคยกิน อันนี้ก็คือมะม่วงจ้ะจอยก็ตั้งแต่มาถึงก็ยังไม่ได้กินพวกมะม่วงอะจ้ะจอยเป็นคนที่แบบว่า กลัวท้องจะเสียเพื่อนๆอากาศมันร้อนด้วยนะจอยก็กำลังพยายามปรับไอ้นี่ปรับท้องจอยอยู่เพื่อนๆไม่ค่อยกล้ากินอะไรที่แสลง ส้มตำจอยก็ยังไม่ได้กินเลยจ้ะอันนี้หลานชายจอยคนกลางจ้ะน้องฟิล์มนะจอยก็ซื้อเสื้อให้ซื้อหมวกให้ก็ใส่เลยเห็นไหมอันนี้หลานชายคนโตน้องพี หลานๆก็มาพักอยู่กับจอย5 วันนะจ๊ะไม่ใช่1 อาทิตย์5 วัน นี่หลานคนกลางหลานคนโตคุณย่าจ้ะ ย่าเขาเคยเห็นเด็กๆสองคนนี้ตั้งแต่เด็กๆนะเพื่อนๆนะพ่อย่ามาเมืองไทยกับจอยรอบที่5แล้วจ้ะน้องพีก็โตเป็นหนุ่มสูงสูงมากจ้ะสูงเหมือนน้องแอน อายุ19 ปีจ้ะน้องพี ส่วนน้องฟิล์มอายุ12 ปีจ้ะนะ สูงกว่าจอยหมดจ้ะ จ้ะย่าเขาก็เล่านะว่าเขาสูงกว่าเธออะไรอย่างงี้เขาก็เปรียบเทียบคุยกันเนี่ยแหละจ้ะเพื่อนๆเอ้ย ตามภาษา เครือญาติกันจ้ะ
โอ้ร้อน เดินตามกันเป็นขบวนเลยเพื่อนๆย่าก็เดินหน่อยดูเออนี่ <laughs> มา มาย่ามานะ ไปไปไป
Can you remember
Yeah.
Grandad's home?
Yeah.
And there was a shop down here
อือหือ
selling dogs.
Food, dog food or
No dogs.
Oh, I thought.
And Grandad thought they were for eating.
No, they just joking.
But no, they were carry.
อืม ย่าถามมาว่าจำได้ไหมมันมีร้านขายหมาตรงนี้ เขาบอกว่าเขาแกล้งย่าเขาบอกว่าสำหรับเอาไว้กินนะคนที่เขาพูดเล่นอ่ะนะ โอ้ร้อน เดินตามต้อยต้อยนู่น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  เดินตามจ้ะ เดินตามกันไปแถว ร้าน ข้าวขาหมูข้าวมันไก่จ้ะ กำลังเตรียมตัวเปิด
กว่าจะถึงตลาดไนท์ก็ไกลพอสมควรนะเพื่อนๆนะ จอยก็พากันเดินอย่างนี้เลยจ้ะ ย่าแกนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นจอยไม่อยากให้แกนั่งเพื่อนๆมันอันตรายเนาะแต่ถ้าจอยมาคนเดียวจอยก็นั่งมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ จะซื้อผลไม้ไปกินกันจ้ะจอยจะซื้อขนุนอยากกินขนุนตั้งแต่อยู่อังกฤษแล้วจ้ะเนาะก็จะซื้อให้ย่าด้วย แพ็คหนึ่งจอยแพ็คหนึ่งแล้วก็จอยก็จะซื้อ ไอ้มะละกอสุกนะแล้วก็ ฝรั่งจ้ะนะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นที่ห้องพักอะจ้ะ ที่โรงแรมนั่นแหละ เพราะว่าบางทีไม่ค่อยอยากจะออกข้างนอกบ่อยๆมันร้อนนะเพื่อนๆ มันร้อน ก็มีผลไม้ไว้กินก็ดีจ้ะอยู่ในห้อง เพราะว่าตั้งแต่มาถึงก็ยังไม่ค่อยได้กินผลไม้เลยมีวันนี้แหละที่ซื้อเงาะ ไปโลนึงอะจ้ะได้กินประมาณ3 ลูกยังไม่หมดเลย ขนมนมเนยคิดว่าจะกินขนมนู่นขนมนี่ก็ยังไม่ได้กินจ้ะนะ มัน บอกไม่ถูกมันกินมันไม่ค่อยอยากจะกินนะเพื่อนๆนี่ก็โซนน้ำพริกที่ว่าจอยเคยซื้อกลับไปอังกฤษนะเพื่อนๆนะเมื่อก่อนสั่งเจ้านี้ไปเยอะนะน้ำพริกแห้งตาแดงน้ำพริกปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ จอยเคยซื้อไปเยอะจ้ะน้ำปลาร้าก็มีจ้ะปลาร้าผัดอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม ในกระมังอะจ้ะ อร่อยของเขาอยู่เจ้านี้ มีปลาทุกอย่างอะปลาเค็มทอดปลาอินทรีทอด ปลาอะไรปลาช่อนปลาช่อนทะเลทอด มีทุกอย่างจ้ะ นี่ผักต่างๆนานา ย่าจอยเขาจะซื้อมะเขือไข่เต่าพันธุ์สีขาวไปนะ เขาบอกเขาชอบกินฉันเคยกินเธอให้ฉันฉันจะซื้อไป เอากลับ ไปเมืองอังกฤษได้ไหมฉันสามารถใส่ในกระเป๋าเดินทางฉันได้ไหมแกก็ถามก็ใส่ได้เนาะเคยเอาไปอยู่ นะจ๊ะย่าเขาชอบอะไรเขาก็จะซื้อกลับอะจ้ะ เขาก็กินเป็นบางอย่างนะเพื่อนๆนะไม่ใช่เขาก็ไม่ได้ว่าจะกินทุกอย่างจะไม่ให้จอยแบบว่าสอนเขากินทุกอย่างคือคนเราเขาไม่กินเขาก็ไม่กินนะจ๊ะนะอันนี้บรรดาทอดมันข้าวโพดกับทอดมันปลาจ้ะ อันนี้ก็ข้าวจี่จ้ะนะ ข้าวจี่ทรงเครื่อง อันนี้ก็บรรดา อาหารการกินนั่นแหละผักทอดน้ำพริกอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ พวกน้ำพริกกะปิอะนะแล้วก็มีผักทอด บรรดายำจ้ะใครอยากจะกินยำอะไรก็จัดไปจ้ะนี่ไก่อบอะไรของเขาเยอะแยะมากมายจ้ะ ไม่ต้องกลัวอดมาตลาดตรงนี้จะเตรียมเงินมาอยากกินอะไรก็ เนี่ยจ้ะจอยจะซื้อนี่ข้าวราดแกงจอยจะกินปลาดุกผัดพริกเพื่อนๆอยากกินปลาดุกผัดพริกเป็นเมนูอะไรที่แบบจอยชอบมากจ้ะโทษทีด้วยจ้ะเด้อจอยพากไปก็แบบติดอ่างไปจ้ะนะลิ้นพันกันเพื่อนๆนั่นแหละจ้ะ ปลาดุกผัดพริกนี่เป็นเมนูที่จอยชอบมากจ้ะนะอันนั้นก็จอยบอกว่าย่ากินได้อันนั้นไม่เผ็ด มันเป็นวุ้นเส้นผัดผักรวมมิตรอะจ้ะนะ ไอ้พวกยำๆจอยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพื่อนๆนะเพราะจอยยังไม่อยากจะกินมันกลัวท้องเสียแล้วก็หมูทอดจ้ะนะหมูทอด กระเทียมพริกไทยนั่นแหละเพื่อนๆซื้อไป คุณย่าเขาชอบจะเดินถ่ายไปทั่วนั่นคือแกไม่เคยเห็นไอ้หอยนางรม กับน้ำจิ้มอะแกไม่เคยเห็นไง อันนี้ก็ปลาทอดปลาทอดกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย ย่าก็สนใจแต่หอยนางรมถามจอยจ้ะว่า แกคิดว่าเป็นปลาไง แกถามว่าปลาเหรอบอกไม่ใช่ มันหอยนางรมจอยก็บอกแกอย่างนี้ ร้านนี้ก็น่าอร่อยจ้ะนะ เนี่ยจ้ะตลาดเขากำลังตั้งแผงนะเพื่อนๆนะจอยมาเร็วกันจ้ะถ้ามาช้าเดี๋ยวมันคนมันจะเยอะเพื่อนๆจอยไม่ชอบมาตอนคนเยอะๆอะนะจอยก็เลยรีบๆมาแล้วย่าแกก็ เดิน ไม่คล่องอ่ะเพื่อนๆแกก็เดินช้าเพราะแกต้องใช้ไม้เท้าเนาะพยุงกันในการเดินของแก นี่เจอไอ้ปลาดุกผัดพริกร้านนี้จอยก็ซื้อเหมือนกันจ้ะนะ อันไหนที่ชอบจอยก็ซื้อย่าก็จะซื้อไอ้ ผัดผักรวมมิตรจ้ะไม่เอาเห็ดหูหนูเนาะ จอยก็บอกแม่ค้า นั่นแหละจ้ะ เพราะว่าร้านนี้เขาจะตักอย่างขั้นต่ำคือ40 บาทจ้ะนะต่ำกว่านั้นเขาไม่ตักนะเพื่อนๆนะเขาก็จะขายของเขาอยู่อย่างนี้แหละนั่นแหละจ้ะนะจอยก็อธิบายให้ย่าฟังเธอจะมาซื้อ20 บาท10 บาทไม่ได้ขั้นต่ำคือ40 บาทจ้ะจอยก็บอกย่าเนาะ ส่วนอันนี้ก็ปลาหมึกย่างจ้ะนะปลาหมึกย่าง จอยก็ไม่ได้ซื้อหรอกจ้ะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู โซนนี้ก็ของหวานเยอะแยะเพื่อนๆไม่รู้จะอธิบายยังไงนี่ไส้กรอกอีสานจอยจะลองซื้อไปสัก5ไม้จะเอาไปกิน มันจะมีไส้กรอกอีสานแล้วก็ไส้อั่ว ไอ้ไม้เล็กๆก็คือไส้อั่ว ก็ไส้กรอกอีสานที่จอยกำลังซื้ออยู่แล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้นจ้ะนะจอยไม่ได้ซื้อหรอกนะไส้กรอกวุ้นเส้นซื้อแต่ไส้กรอกอีสานจ้ะ อยากกินเพื่อนๆ คุณย่าก็ถ่ายใหญ่จะถ่ายหัวเป็ดไม่ใช่อะไรนะหัวเป็ดอันนี้ก็ข้าวขาหมู โซนดอกไม้จ้ะกับผักสลัดอะไรประมาณเนี้ยของเขา เดินไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆจ้ะย่าเขา พาแกเดินช้าๆจ้ะแกอยากจะได้ถ่ายรูปเก็บรูปเอากลับไปอวดเพื่อนที่อังกฤษหมูสเต็กจ้ะเนี่ยเดี๋ยวจอยจะต้องพาย่ามาซื้อวันพรุ่งนี้
ไหนล่ะ เดินตามมาละ
ต้องหันดูแกเรื่อยๆจ้ะเนาะแกบางทีแกมัวแต่ถ่ายรูปแล้วก็เดินไม่มองแกอย่างเงี้ยบางทีแกอยู่นู่นอยู่ข้างหลังไกลอยู่จอยจะซื้อขนมถังแตกไปกินจ้ะจอยชอบกินไส้เผือกเพื่อนๆ แต่ไส้อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะไส้เผือกนี่ชอบมากกับไส้สังขยาจ้ะ ไส้มะพร้าวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพื่อนๆร้านนี้จะอร่อยดิ แล้วย่าจะซื้อไปให้ย่าลองทานจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่ย่าลองทานให้ดูด้วยจ้ะบางทีอาหารหลายๆอย่างอ่ะ คือก็ซื้อไปกินแต่ว่า กินกันไม่ตรงเวลาไงใครอยากกินก็กินก่อนอย่างเงี้ยเหมือนจอยอยู่ห้องจอยจอยอยากกินหิวจอยก็กินเลยอย่างเงี้ยเหมือนย่าอยู่ห้องของย่าย่าอยากกินก็กินเลยอย่างเงี้ยจ้ะจอยกับย่าไม่ได้พักห้องเดียวกันนะเพื่อนๆนะแยกพักกันจ้ะ แยกห้องใครห้องมันเพราะว่ามันเป็นการส่วนตัวดีเพื่อนๆนะนอนรวมกันมันไม่ใช่จ้ะเพราะมันอยู่ด้วยกัน ประมาณ 6 วันอะเพื่อนๆจะมานอนด้วยกันไม่ได้จ้ะนะ นอกจากจะเห็นย่าทานอาหารก็คือตอนที่ว่าออกไปทานอาหารข้างนอกก็จะได้ถ่ายตอนย่ากินอ่ะเพื่อนๆนะตามปั๊มน้ำมันข้าวราดแกงแถวแถวบขสอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นย่านั่งกินกับจอยอยู่ แต่ถ้าเข้าห้องมาแล้วก็คือจะไม่เห็นว่าย่ากินเนาะเพื่อนๆเนาะต่างคนต่างกินจะหิวตอนไหนก็กินแล้วย่าแกเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยกินข้าวอ่ะเพื่อนๆแกไม่ค่อยกินข้าว แกแบบว่าหิวตอนไหนแกก็กินตอนนั้นแหละ หลานจอยก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยแยกกันไปหาซื้อจ้ะจอยก็ให้เงินเขาไปหาซื้อเขาอยากกินอะไรก็ให้เขาไปหาซื้อต่างหากอะจ้ะ นี่จ้ะย่าก็ถ่ายรูป นี่เดินไปนี่พวกบรรดาสลัดจ้า ใครต้องการกินสลัดนี่ก็มีพวกเกี๊ยวพวกอะไรทุกอย่างอะจ้ะ นะขนมจีบซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันพูดไปถึงนู่นนะมันมีแต่ไอ้ขนมจีบเพื่อนๆอันนี้ไก่ย่างแดงเพื่อนๆมีตูดไก่อุ๊ย
ไปไปไป เดินตามกันมาต้อยๆมา มาละ แม่มันเป็นมาละได้อะไรมาได้อะไรโอ้ <laughs> อะไรนี่มันลูกอะไรอะฮะ ไม่รู้ ซื้อมาไม่รู้ โอ้โหจะกินยังไงที่มาซื้อมาแบบไม่รู้เนี่ยอยากลองกินไม่รู้ด้วยนาย เอาตังคืนพี่นั่น
หลานจอยก็ใช่ย่อยเพื่อนๆอยากกินผลไม้ไปซื้อลูกอะไรมาก็ไม่รู้มันบอกมันไม่รู้เพื่อนๆนะมันอยากลองกินอ่ะก็ปล่อยเขาเขาอยากกินก็ให้เขาซื้อมาลองกินเพื่อนๆเนาะ ย่าจอยเขาก็ซื้อเสื้อผ้าให้หลานคนละตัวจ้ะนะซื้อให้เด็กมันเลือกเอาเองนะจ๊ะนะมันก็ขอบคุณย่าเนาะย่าก็ซื้อให้คนละตัวแต่หลานจอยเขาเลือกสไตล์ไม่เป็นจ้ะนะเขาบอกให้จอยเลือกให้ คนโตยิ่งเลือกไม่เป็นกางเกงยีนเลือกไม่เป็นจอยต้องบอกว่าป้านายเลือกไม่เป็นป้าช่วยนายเลือกหน่อยเนาะ คนเล็กนี่เขาก็เอาสไตล์ของเขานั่นแหละเขาอยากใส่อะไรเขาซื้อตัวเล็กก็จะ เป็นคนกล้าแสดงออกแต่คนโตจะเป็นคนที่ขี้อายอะจ้ะนะ ย่าจอยก็อยากกินโรตีจ้ะเขาก็สั่งโรตีกล้วยเนาะเขาก็ เห็นลูกชายก็ชอบไงพี่แอนดี้ชอบพี่แอนดี้นี่จะชอบโรตีกล้วยมาก หรือโรตีแบบธรรมดานี่แหละมาเมืองไทยนะสมัยก่อนพี่แอนดี้เนี่ยจะซื้อตลอดจ้ะซื้อโรตีอ่ะ ทีนี้ย่าเขาก็เลยแบบซื้อแล้วก็จะไปถ่ายรูปส่งไปให้ลูกชายเขา นะจ๊ะให้ไปอวดอ่ะเพื่อนๆนะ เขาก็น่าจะ คนไม่ค่อยเยอะมันก็ดีอย่างเงี้ยจะมาซื้อๆแล้วรีบกลับแต่จ้ะถ้าคนเยอะรำคาญเพื่อนๆเดินแบบกว่าจะซื้ออะไรได้เบียดกันอย่างเงี้ยนะจ๊ะนะ รีบๆซื้อรีบๆกลับ ว่าจะกินบะหมี่กันก็ร้านบะหมี่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่ได้เห็นเนี่ย นะจ๊ะ นู่นหลานจอย จอยให้นั่งรอข้างบนนู่นนะจ๊ะ หน้าธนาคารนะจ๊ะ ให้ย่าเขาก็ยืนถ่ายรูปรออยู่นะจ๊ะ จอยก็ขึ้นมานั่งกับหลานๆ นี่จ้ะ คุยกันกับลูกๆ หลานๆ ของจอยนี่แหละ ถามกันไง แกล้งหลาน ไอ้ตัวเล็กก็ตลกไงนะ ตัวเล็กอะตลก ตัวโตก็หัวเราะอย่างเดียวอะจ้ะนะ แต่ห่วงน้องดีดีเพื่อนๆ ไอ้ตัวโตนี่รักน้องดี ห่วงน้อง นิสัยคล้ายๆ พ่อจอยอะ คนโตอะ นิสัยคล้ายๆ พ่อจอย รักน้องห่วงน้อง พากันนั่งหัวเราะย่าจ้ะ ย่าเขาก็ยืน <laughs> รอเลยจ้ะ ไม่หลบไม่อะไร ยืนรออย่างเดียวนะ เดี๋ยวก็เดินกลับห้องกันจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวไม่มี บะหมี่ไม่มีก็ไม่ต้องกิน ไว้กินวันพรุ่งนี้เอา กินอะไรที่เราซื้อไปวันนี้ก็พอจ้ะนะ กินกันทั้งวันเพื่อนๆ กินแบบ แต่ว่าจอยมันยังไม่ได้กินไอ้นี่ไง ขนมจีนอะไรอย่างงี้ยังไม่ได้กิน กินแต่พวกก๋วยเตี๋ยวอะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวสองรอบก็ยังไม่อร่อยเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้จอยจะพาหลานๆ ไปกินตรงไอ้ บขส. ตรงปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ มันจะมีเย็นตาโฟ แล้วข้าวราดแกงมันถูกอยู่นะเพื่อนๆ แถวนั้นน่ะ เนี่ยจ้ะ มาก็ใช้งบอย่างประหยัดอะจ้ะนะ ย่าถามเขา เออ นะ แกจะถามว่าใส่อะไรยังไงอย่างเงี้ยจ้ะ โอเค จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ